มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากกินปลาครับ ตามมาเลยครับ เดี๋ยวสิพาห้าวครับ <laughs> มื้อนี้ใส่แรงงานผู้เฒ่านะครับพี่น้อง คนหนุ่มห้าวบ่เป็นพี่น้อง ใส่แรงงานคนเฒ่าครับมื้อนี้ ห้าวแห ปลาก็อยู่นี่แหละครับ ติดบ้านนี่แหละ อยู่ติดบ้านสวน เป็นบ่อปลาขนาดย่อมๆครับ เอาไว้เถอะต้อนพี่ต้อนน้อง พาพี่น้องมายาม เบิ่งฝีมือเด้อพี่น้องเด้อ จักสิหมานหรือบ่หมานล่ะพี่น้องมื้อนี้ ถ้าเบิ่งฝีมือ คนหนุ่มถ่าถึงฝั่งครับ หนาวก็หนาวพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ลมว่าซั่นเนี่ย เอ้ย ลมวีวีคนครับ ปลายไฟไหวเอ็นเลยครับ ลมวีวี ใส่แรงงานคนเฒ่าวืบ เป็นไดครับพี่น้อง ฝีมือบ่ครับ ฝีมือบ่พี่น้อง เพิ่นอยากกินก้อยปลาครับ เบิ่งเบิ่ง สิกินบ่ได้กินนี่ อ้วน เต็มเผาเอาหยาครับ เยอะแยะ กินไม่เบิด ก้อยมาแล้ว อ้าย ส่ำนี้พอแล้วครับ ส่ำสิก้อย สี่ห้าตัว ยี่ ผักบุ้งงามขนาด ฮื้อถิ่มเบิดแล้วครับ ผักบุ้ง ยังบ่ทันพอครับพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากต้มปลาค่อใหญ่ว่าซั่น อ่ะ จักสิได้บ่ได้ ติดตามกันต่อไปครับพี่น้อง กินแบบบ้านๆครับ ใช้ชีวิตพอเพียงครับ มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะพี่น้อง คำซ้อนกับไฟจวดๆ พี่น้อง เบิ่งเอา พุ้นนะ <laughs> เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง พุ้นนะ ไฟจวดๆ เป็นจังได๋ นั่น ปลาก้อยเพิ่นว่าเพิ่นพอแล้ว สิเอาปลาไปป่นว่าซั่น ปลาค่อใหญ่จักตัวส่ำขานี่ ผมลำบากกว่าผู้ลงหนองคนเดียวครับพี่น้อง <laughs> อ่ะ พี่น้อง สูนแล้ว สูนแล้ว สูนแล้วพี่น้อง สูนแล้ว สูนแล้ว เฮ้ย นั่น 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 ตัวบักใหญ่พี่น้อง เป็นได ตัวบักใหญ่ บ่ทันเห็นมันอยู่ในน้ำ เออ เป็นจังไดพี่น้อง สูนแล้ว สูนแล้ว ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง พุ้นอ่ะ ไฟจวดจวด ไฟอยู่นอก ไฟอยู่นอกเผาครับพี่น้อง เอา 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 ฝีมือครับ ฝีมือเซียนหนองครับพี่น้อง เซียนหนองโบราณนี่ครับนี่ครับ
เซียนหนองนี่แหละ มันสอนเซียนจับจริงๆ มันจะว่า
<laughs> ลืมวิชาพี่น้อง <laughs> เริ่มเฒ่ามาแก่มา มีแต่ซื้อกินพี่น้อง บ่ได้ออกล่าคือสมัยก่อนแล้ว ลืมวิชาแล้ว จับปลาอยู่บ่บู้ ว่าซั่นปู่ว่ะ มาลุ้นนำกัน มาลุ้นนำกันพี่น้อง สมัยก่อน สมัยก่อนนี่ เพิ่นไปหาปลานี่ โอ้ เป็นไดพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่
พอแล้วตัวเดียว
เฮ้ย เมื่อว่าพี่น้อง เอาละ เอาละ ซ้ำสิป่นมาสั่นเพิ่นว่า ซ้ำสิป่นพี่น้อง เอ้ย แขนผมอยู่ใส่พี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นฮอดแขนผมครับ น้อยหลาย นี่ เดี๋ยวอีกบักหลาย เนี่ย เดี๋ยวอีกหลายครับ อยู่ในน้ำนี่ เอาตัวพ่อครับ ตัวบ่พ่อบ่เอาครับพี่น้อง พุ่นนะพี่น้อง เอ้ย อย่าเตียนลงสาเด้อ เพิ่นด่ากูเด้นี่
บ่ด่าดอก บ่ได้กิน
พุ่นนะพี่น้อง เออ ตามซ่อนครับ ได้มาแล้วพี่น้อง ปลาป่น สาหน่อยๆครับ สาแบบเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง อยู่สองตายาย สองสามตายายครับ กินกันอยู่หน่อยๆเนี่ยครับ บ้านนี้แม่ข่อย <laughs> หลายขนาดครับ ส่ำนี้พอแล้ว พี่น้อง หลังจากที่ชำแหละปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมผักครับ เตรียมผัก สิ่งที่ขาดไม่ได้คือของแซ่บนะครับ <laughs> คั่วปลาเรียบร้อยครับ ค้างน้ำให้มันเดือดจักหน่อยซะก่อนนะพี่น้อง พอน้ำเริ่มเดือดจักหน่อยก็บักขามครับพี่น้อง มะขามเปรี้ยวครับ เพื่อรสชาติที่ดี เครื่องต้มยำครับ ตะไคร้ ข่า ใส่ลงไปพี่น้อง มื้อนี้บ่มีใบบักขามน้อยครับ แต่ว่าสั่นนี่เด็ดกว่านี้ครับพี่น้อง ตะไคร้ข่าใส่ลงไปให้เรียบร้อยครับ รอจะข้าวพี่น้อง หาหมดแดงทาพอดีครับ ก้อยปลาอีกแล้วครับ วันนี้หาหมดแดง หาหมดแดงอยู่เทิงฟ้า เอาได้บ่บ่เนี่ย หลังจากได้หมดแดงมาแล้วก็คั่นให้เข้าละครับ แดงมาแล้ว คั่นให้น้ำมันเข้ากันนะครับ เคี่ยวเคี่ยวไปครับ คั่นให้น้ำมันเข้ากัน พอได้ที่แล้วก็ อ้าย ส่ำนี้พี่น้อง น้ำบ่ต้องถิ่มนะครับ สำคัญนะครับ น้ำห้ามทิ้งนะครับ ปั้นๆดีๆ แล้วบีบลงหม้อต้มเลยครับพี่น้อง เอ้ย รับรองครับ รสชาติหอมครับ เปรี้ยวแล้วก็หอมครับ ห้ามทิ้งเด็ดขาดนะครับ ปั้นให้ได้ที่ครับพี่น้อง แห้งได้ที่แล้วก็เก็บไว้ครับ อย่าโยนทิ้งนะครับ เดี๋ยวไม่ได้กิน <laughs> แซ่บบ่แซ่บ คอยติดตามกันต่อไปพี่น้อง รับรองได้ครับผม บ่แซ่บแต่ผู้บ่กินพี่น้อง บีบน้ำลงไปได้ที่ครับ ส่ำนี้แก้วพี่น้อง ผุย้อยๆครับ ต่อไป หลังจากขั้นตอนการทำเสร็จแล้ว ต่อไปก็สู่ขบวนการการกินเถอะละพี่น้อง เป็นไงครับ ก้อยปลาครับ นี่ต้มยำครับ ต้มยำปลาค่อครับ ก้อยปลา ข้าวเหนียวร้อนๆ นี่ครับ ผู้อุปถัมภ์ใหญ่ <laughs> ก้อยปลาครับพี่น้อง แซ่บแซ่บ
เจ้าไปเอาหมูยังมาเท่าดิ ยังมาแดง ยังมาเท่าขาหมูดิ
เด็ด